안녕하세요 สวัสดีทุกคนครับผมเกาหลี Everyday นะครับ กลับมาเจอกันแบบนี้ทุกวันเลยนะครับ ทางช่อง YouTube Channel นะครับผมยังไงฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ผมจะมาอัปเดตเรื่องราวข่าวสารที่เกี่ยวข้องกับเกาหลีแบบนี้ทุกๆวันเลยนะครับ เจอกันได้ทุกๆวันเลยนะอ่ะในวันนี้ครับผมก็จะพูดถึงเรื่องงานท่องเที่ยวเกาหลีนะครับผมซึ่งต้องบอกว่าเป็นมหกรรมการท่องเที่ยวเกาหลีส่งท้ายปีเลยนะครับผมเพราะว่างานนี้จะเกิดขึ้นในวันเสาร์อาทิตย์นี้แล้วนะครับพรุ่งนี้กับมะรืนนี้นะครับผมนะอ่าเดี๋ยวดูนิดนึงนะครับผมชื่องานเนี่ยก็คือ Love Korea นะครับรวมพลคนรักเกาหลีเที่ยวสุขใจไปกันเองนะครับก็คือเป็นงาน Love Korea สองพันยี่สิบสอง นะ Travel to Korea Begins Again นะครับอ่าก็แน่นอนว่างานนี้มันเป็นงานที่เคยจัดมาแล้วนะครับผมเมื่อไม่กี่เดือนที่ผ่านมาก่อนหน้านี้นะครับผมก็ถ้าใครได้ดูหรือว่าตามเรื่องของการท่องเที่ยวเกาหลีอยู่ก็จะทราบดีนะครับผมว่างานนี้ก็มีในเรื่องราวของโอ้โหเยอะแยะมากมายเลยไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของเอ่อการท่องเที่ยวนะครับผมการโปรโมทการท่องเที่ยวเรื่องอาหารการกินอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็รวมถึงพวกคอร์สภาษาอะไรอย่างนี้ด้วยนะครับก็ไปอยู่ในงานแห่งนี้นะครับแล้วก็มีเขาเรียกว่ามีอีเวนต์ต่างๆมากมายเลยในงานแห่งนี้นะครับซึ่งงานนี้ก็จะกลับมาอีกครั้งหนึ่งในเสาร์อาทิตย์นี้นะครับซึ่งหลักๆแล้วเนี่ยก็จะคล้ายๆเดิมเลยนะครับผมในส่วนของรายละเอียดงานนะครับผมแต่ว่าครั้งนี้เขาเปลี่ยนสถานที่จัดงานนะครั้งก่อนเนี่ยจัดที่เซ็นทรัลเวิลด์ใช่ไหมครับผมแต่ว่าครั้งนี้เขาจะไปจัดกันที่ฟิวเจอร์พาร์ครังสิตนะครับผมบริเวณทางเชื่อมชั้น G โซนโรบินสันฝั่งสเปลนะครับอ่าก็เอ่อถ้าใครนะครับผมอยู่แถวๆนั้นก็แวะไปกันได้นะครับหรือถ้าใครแบบชื่นชอบเกาหลีก็มาได้นะครับที่ฟิวเจอร์พาร์ครังสิตนะครับผมอาจจะไกลสำหรับหลายๆคนนิดนึงที่เคยไปที่เซ็นทรัลเวิลด์นะครับผมนะอ่าก็งานนี้นะครับผมเดี๋ยวมาดูรายละเอียดกันคร่าวๆนิดนึงนะครับสำหรับภายในงานเนี่ยก็จะมีบูธของการท่องเที่ยวเกาหลีนะครับผมเยอะแยะมากมายเลยนะครับซึ่งจะมีโซนหลากหลายไม่ว่าจะเป็นโซนสายการบินบริษัททัวร์นะครับโซนถ่ายภาพกิจกรรมหลักบนเวทีโซน ดี ไอ วาย วางแผนและให้คำปรึกษาเกี่ยวกับการเดินทางแนะแนวการศึกษาภาษาเกาหลีนะครับโซนอาหารเกาหลีและกิจกรรมอื่นๆอีกมากมายเลยนะครับนะ ซึ่งภายในบูธการท่องเที่ยวนี้นะครับก็จะมีในส่วนของเขาเรียกว่าเป็นโปรโมชั่นดีๆจากสายการบินรวมไปถึงบริษัททัวร์ต่างๆที่มาตั้งบูธอยู่ในงานนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวดูนิดนึงอย่างเช่นสายการบิน Korean Air Asiana Airlines Jeju Air นะครับแล้วก็ Air Asia X นะครับผมรวมไปถึง <coughs> เอ่อ เรียกว่าเป็นบริษัททัวร์ต่างๆที่ให้บริการเกี่ยวกับการท่องเที่ยวเกาหลีอยู่ก็เยอะเลยนะ อย่างเช่น Bond Street Tour Hana GoPro Happy Korea by เค ที ซี ซี Holiday Trip นะครับผมแล้วก็ Take Trip by Adept Tour นะครับ Sun Moon Tour V Vacation Center นะครับ แล้วก็ Klook Traveloka ก็มีนะครับผมเรียกได้ว่า เยอะแยะมากมายเลยนะครับนะอ่าแล้วก็งานนี้นะครับผมเรียกได้ว่าถ้าใครนะจองเขาเรียกว่า จองตั๋ว นะครับผมภายในงานเนี่ยก็จะได้เอ่อกระเป๋าเดินทางแบบพับได้จาก เค ที โอ ด้วยนะครับ รวมไปถึงคนที่ซื้อตั๋ว ยี่สิบห้า คนแรกจะได้ Discover Seoul Pass นะครับผมมูลค่า สามหมื่นเก้าพันเก้าร้อย วอนอีกด้วยนะ ซึ่ง Discover Seoul Pass เนี่ยก็คือเป็นบัตรที่ทำให้นักท่องเที่ยวอย่างเราๆเนี่ยเข้าไปที่สถานที่ต่างๆในโซลได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับผมหมายถึงว่าในช่วงเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเนี่ยสามารถใช้บัตรเนี้ยได้เข้าไปตามสถานที่ต่างๆนะครับนะแล้วก็ที่สำคัญก็ยังมีในส่วนของที่เป็นกิจกรรมบนเวทีหลักด้วยนะครับผมซึ่งกิจกรรมบนเวทีหลักเนี่ยก็แน่นอนว่า มีงานมีสองวันแต่ว่าเสาร์อาทิตย์เนี่ยก็คืองานเอ่อเขาเรียกว่ากิจกรรมบนเวทีจะไม่เหมือนกันนะครับซึ่งเดี๋ยวพรุ่งนี้มาอัปเดตให้ฟังแล้วกันว่ากิจกรรมบนเวทีเนี่ยมีอะไรยังไงบ้างนะครับนะก็นอกจากกิจกรรมบนเวทีหลักก็ยังมีโซนที่เป็นในส่วนของการท่องเที่ยวนะครับผมบูธการท่องเที่ยวของจังหวัดต่างๆนะไม่ว่าจะเป็นคยองกีคยองซังบุกโดนะครับผมรวมถึงชอนลานัมโดปูซานแทกูก็มีครบเลยใครอยากไปเที่ยวจังหวัดไหนไปหาข้อมูลจากในงานนี้ได้นะครับนะ แล้วก็จะมีเอ่อกิจกรรมต่างๆไม่ว่าจะเป็นพวก Stamp Event อ่า Quiz Game Photo Zone อะไรอย่างเงี้ยก็อีกมากมายเลยเดี๋ยวยังไงลองไปดูที่งานวันจริงกันละกันนะครับอ่ะและเดี๋ยวพรุ่งนี้มาอัปเดตในส่วนของงานวันเสาร์อาทิตย์กันครับ